สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของ Typhoon Application Week แล้วนะคะ และแอปที่เราจะมาแนะนำกันในวันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่พวกเราชอบนะคะ แล้วก็รู้สึกสนุกกับมันมาก ๆ เลย ดูจากการแต่งตัวในวันนี้ก็น่าจะบอกได้สำหรับแอปสุดท้ายในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของเกมนั่นเอง แล้วก็พวกเรานะคะได้มีการเอาโมเดลไต้ฝุ่นเนี่ยมาช่วยทำ AI Power Game ขึ้นมาเป็นเกมนักสืบนะคะ ซึ่งมันจะมีเรื่องของการสร้าง story ในการแบบ you know มีตัวละครในการแบบสืบสวนสอบสวนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดคนทำเกมเราต้องมานั่งคิด story เองมันก็อาจจะใช้เวลาเยอะมากๆเลย แต่ว่าพอเราเอา AI มาใช้อะมันก็ทำให้สร้าง story ได้เยอะ แล้วก็ทำให้การ interact กับมันมัน dynamic มากๆด้วยนะคะ ก็อย่างยังไงจะให้พีทนะคะเป็นคน demo ตัว AI เกมที่เป็น Detective Game ตัวนี้กันเลยค่ะ
งั้นไปดูกันดีกว่าครับว่าเราจะสามารถเอาไต้ฝุ่นเนี่ยมาใช้ในเกมได้ยังไงบ้างนะครับสำหรับเกมไต้ฝุ่น Detective หรือนักสืบไต้ฝุ่นเนี่ยก็เป็นเกมแนวสืบสวนสอบสวนนะครับซึ่งทุกคนสามารถที่จะเริ่มต้นในการสอบสวนได้โดยการกดที่ปุ่มเริ่มการสอบสวนนะครับซึ่งในตรงนี้เนี่ยเรามีเคส ตัวอย่างเตรียมไว้ให้นะครับสำหรับเล่นอยู่แล้วทั้งหมด สาม เคส เดี๋ยวลองมาดูในส่วนของเคสปากกาอาบยาพิษกันนะครับว่าการสืบสวนคดีนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โดยหลักๆแล้วในการเล่นเกมเนี่ยเราสามารถที่จะ กดที่การดู clues ต่างๆ ได้นะครับ โดยจุดประสงค์หลักคือเราต้องการเก็บ clues ต่างๆ เพื่อเอาไปใช้ในการไขปริศนานะครับ อย่างในกรณีนี้จะเห็นได้ว่าเรามีหลักฐานทั้งหมด สาม อย่างด้วยกันนะครับ หลักๆ ไม่ว่าจะเป็นขวดยาพิษ หน้าต้นฉบับ แล้วก็คราบในถ้วยชานะครับ ซึ่งนอกจากการที่เราสามารถกดเก็บหลักฐานต่างๆ ได้เนี่ยเรายังสามารถเข้าไปดูนะครับว่าหลักฐานชิ้นนั้นๆเนี่ยมีความสำคัญยังไงต่อการสืบสวนของเรานะครับ นอกเหนือไปจากหลักฐานแล้ว เรายังสามารถที่จะสืบสวนกับผู้ต้องสงสัยของเราได้อีกด้วยนะครับ ในที่นี้เรามีผู้ต้องสงสัยอยู่ทั้งหมด สาม คนนะครับ แม็กซ์เวลล์ กรีน ดรเอเลนอร์ รีด และแดเนียล เบลกนะครับ มาดูกันว่าแต่ละคนเนี่ยเขาต้องการมีคำพูดยังไงบ้าง จากการที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยนะครับ เราสามารถที่จะสัมภาษณ์แต่ละคนได้ ซึ่งการสัมภาษณ์นี้เนี่ยถูก สร้างขึ้นมาโดย LLM นะครับที่สวมบทบาทโดยตรงนี้เป็นไต้ฝุ่น สองจุดหนึ่ง Gemma นะครับก็ตอนนี้เราถามคุณแม็กเวลกรีนไปว่าคุณอยู่ที่ไหนในช่วงเวลาเกิดเหตุนะครับก็เขาก็จะคิดแป๊บหนึ่งนะครับก็จะเห็นได้ว่าเขาตอบกลับมาว่า ผมอยู่ที่งานเลี้ยงอุตสาหกรรมสำนักพิมพ์นะครับแต่ดูเขาจะตอบแบบค่อนข้างน่าสงสัยนิดนึง เดี๋ยวไปดูกันต่อว่าช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าความสัมพันธ์ของคุณกับผู้เสียหายเป็นยังไงบ้างนะครับก็เขาก็กำลังคิดอยู่นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเป็น LLM นั่นเองที่คิดว่าควรจะตอบยังไงในบทบาทนี้ ก็เขาก็ตอบกลับมานะครับ เดี๋ยวยังไงเราไปดู ฟีเจอร์อื่นต่อนะครับว่าเราทำอะไรได้อีกบ้าง ก็จะเห็นได้ว่าเราจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถสอบสวนได้หมดทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นใคร นอกเหนือจากคำถามที่เตรียมไว้ให้เนี่ยทุกคนสามารถที่จะพิมพ์คำถามอะไรก็ได้ไปด้วยนะครับแล้ว LLM ที่สวมบทบาทจะตอบกลับมาในรูปแบบที่สมบทบาทมากที่สุด นอกจากนี้ทุกคนยังสามารถที่จะสำรวจสถานที่เกิดเหตุนะครับเพื่อเก็บหลักฐานต่างๆเพิ่มเติมได้อีกเช่นกัน ซึ่งหลักฐานต่างๆ เหล่านี้เนี่ยก็อาจจะเป็นตัวช่วยในการไขปริศนาได้นั่นเองนะครับ เมื่อทุกคนเก็บหลักฐานเรียบร้อยแล้ว และสอบสวนผู้ต้องสงสัยจนพอใจ เราสามารถที่จะปิดคดีการสืบสวนครั้งนี้ได้นะครับ โดยการอันดับแรกเลือกก่อนว่าคนไหนน่าจะเป็นผู้ร้ายที่ก่อเหตุนี้ขึ้น จากนั้นเลือกหลักฐานนะครับ หลังจากที่เราเลือกหลักฐานเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็อาจจะต้องพิมพ์นิดนึงว่า เอ๊ะทำไมเราถึงคิดว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นต้นเหตุเป็นผู้ต้องสงสัยหลักของเรา ซึ่งทั้งหมดนะครับจะถูก LLM นำไปวิเคราะห์ว่าคำตอบที่คุณให้เนี่ยมันมีความสมเหตุสมผลกับคดีและ setting ที่เกิดขึ้นหรือไม่ ซึ่งเบื้องหลังนะครับก็เป็นไต้ฝุ่น สอง อาร์ วัน โมเดลที่คิดก่อนตอบของเรานะครับ reasoning model ก็จะค่อยๆ คิดและดูว่ามันมีความสมเหตุสมผลไหม หลังจากที่มันคิดไปสักพักหนึ่งนะครับ มันก็จะให้คำตอบสุดท้ายออกมาว่า โอเคคำตอบนี้เคสถูกปิดเรียบร้อย แต่แน่นอนครับว่าการมีเคสแค่ สาม เคสเนี่ยบางคนอาจจะรู้สึกไม่ค่อยจุใจเท่าไหร่นะครับ ทุกคนสามารถที่จะสร้างคดีใหม่เองได้นะครับ ซึ่งเบื้องหลังของคดีใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นเนี่ยก็ถูกใช้ LLM ในการสร้างเนื้อเรื่องต่างๆ และ setting ขึ้นมาเช่นกัน อย่างในกรณีนี้เราลองเลือกระดับความยากเป็นปานกลางนะครับ แล้วก็ธีมเนี่ยจะเป็นการปล้นครั้งสุดท้ายของจอมโจรในตำนาน สถานที่เกิดเหตุเป็นกรุงเทพประเทศไทยนะครับ แล้วก็อยู่ในยุคสมัยปัจจุบัน มาดูกันว่า LLM จะสร้างอะไรขึ้นมานะครับ ตรงนี้อาจจะต้องใช้เวลาสักครู่หนึ่งเพื่อให้มันค่อยๆคิดนะครับว่า setting ที่เกิดขึ้นเนี่ยควรจะมีลักษณะประมาณไหน มีผู้ต้องสงสัยยังไงบ้างนะครับ หลังจากรอสักครู่หนึ่งนะครับ มันก็จะประมวลประมวลผลเสร็จ แล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่าเราก็จะมีเคสใหม่ออกมาให้ทุกคนได้เล่นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดของนักสืบไต้ฝุ่นหรือไต้ฝุ่น Detective ครับ
ว้าว น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ ก็อย่างที่ที่บอกว่าจริง ๆ แล้วอะการเอา LLM เนี่ยเข้ามาใช้ในเกมเนี่ยจริง ๆ แล้วอะมันเป็นของที่น่าสนใจมาก ๆ เพราะว่ามันสามารถจะสร้าง story หรือจะเอามา role play กับตัวละครต่าง ๆ เนี่ยได้ได้ค่อนข้างเก่งมากเลย แล้วจริง ๆ แล้วอะวันเนี้ยมันเป็นวันพิเศษ เพราะว่าเป็นวันสุดท้ายของเรา เราเลยมี one more thing โบนัสให้ทุกคนนะครับ ก็คือจริง ๆ แล้วทุกแอปที่เราสร้างมาทั้งทั้ง Typhoon Application Week เนี่ยเราจะเปิด Open Source ทั้งหมดใน GitHub เย้
โบนัสของเราคือการแจก source code ของทุกๆแอปที่เราได้ demo ไปเนาะ ก็เชื่อว่าทั้งไอเดียต่างๆ ตัววิดีโอที่เรานำเสนอไปกับ source code ประกอบร่างกันเนี่ยจะช่วยให้คุณได้เอาทั้งหมดนี้ไปก่อร่างสร้างแอปพลิเคชันที่เป็น AI Power with Typhoon ด้วยตัวเองได้นะคะ วันนี้ขอขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยที่ติดตามมาจนถึงวันนี้ แล้วก็อย่าลืมไป build application with Typhoon กันค่ะ